I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่โรนิวเกม ROV Arena Warrior กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็พอดีว่าเมื่อกี้แบบว่าแบบ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ
What the fuck?
ความอะไรไม่รู้ <laughs> ก็เมื่อกี้ก็คือแบบว่าแบบเพิ่งไปแกล้งเพื่อนมานะ คือกูก็โทรป่วนเพื่อนนะคือแบบเพื่อน จนเพื่อนมาด่าด่ายันพ่อยันแม่เลย แต่ก็เมื่อกี้วันนี้ก็อัดคลิปไปด้วยนะคะ แต่ก็ ไม่ลงดีกว่าไอ้เหี้ยมันหยาบเกินอะ โอเคก็นะ กูปิดการแจ้งเตือนไปแล้วนะ โทรไว้ได้นะ เพื่อนก็พูดอย่างนี้นะ โทรได้โทรเลยกูปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว อย่าคิดจะมาแกล้งกูเก่าละกันกูปิดเหมือนกันเพื่อน เข้าใจไหม มา dislike คลิปกูด้วยเคปะ อยากโดน dislike อะหมายถึงเพื่อนนะ ไม่ได้หมายถึงคนดูนะ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมาเล่น1-1เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะขออภัยด้วยสำหรับคลิปที่แล้วที่พอดีว่าแบบมันตัดคลิปได้ห่วยแตกมากเลยหมายถึงตัวผมเองนะฮะ ห่วยแตกมากก็คือแบบคือแบบเกมหนึ่งอะมันมีสองเพลงเพลงมันซ้อนกันอะทุกคนเข้าใจไหมเพลงอีกสมมติอีกเพลงหนึ่งมัน Rap God อยู่เพลงหนึ่งมันร้องไอ้นี่อยู่อะ ร้องเพลงที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่มันสองเพลงทับกันอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยตอนตัดต่อคือทิ้งไว้คืนนึงอะขี้เกียจตัดต่อต่อไงก็เลยทิ้งไว้คืนนึงก็ตื่นเช้ามาปุ๊บ ตอนตัดต่อมันก็แหลกไปเลยนะฮะดูอะไรไม่ได้เลยภาพมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็ไม่รู้ไงช็อตไหนเป็นช็อตไหนไงเพลงมันก็ซ้อนกันเฉย ไม่เป็นไรนะทุกคนขอโทษด้วยคลิปนี้จะไม่ให้เป็นเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราไปเล่น1-1เหมือนเดิมนะ ถ้าสมมติว่าแพ้กูก็ต้องมานั่งเปิดคลิปใหม่ซ้ำอยู่กูไม่คิดเลยกูไม่อยากจะนึกเลยว่าสมมติว่ากูแพ้ไปกูก็ต้องมานั่งเปิดคลิปแบบเมื่อกี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง <sighs> ชีวิตช่างลำบากลำบนเหลือเกิน ไป1-1ดีกว่าย้ายแพ้แล้วกันนะ ใครวะโห นั่งมองอยู่ในหน้าต่างรถงั้นเหรอ มองกระจกรถงั้นเหรอ ฮายาตูดไหมฮายาตูด กลัวเกรดมันน้อยเกินนะฮายาตูดเกรดน้อย มัน เกรดน้อยเกิน อะไรดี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 สกัดแม่ทุบหัวแบะเลยเอาไปชาร์จพลังอะทุบหัวแบะเลยตบแปะชาร์จอะไรอย่างงี้ไหมฟอร์เรนผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่พอดีเล่นกากอะเราไม่เป็นอะโคตรทีละกัน ผมก็ไม่เคยเล่นซาต้าชนะเลยนะ ชนะแต่ในโหมดทีมนะฮะ โหมด1-1ไม่เคยเล่นซาต้าชนะเลยสกัดแล้วกันไปทุบหัวแบะ ตูม เห็นมือผมไหม Infinity Gauntlet นะฮะ
What? What the fuck?
ดูดีๆ อัญมณีมันฝังอยู่ข้างในนะฮะ กูเริ่มเผลอเจอไปใหญ่แล้ว เจอทุเลศว่ะ เจอทุเลศ ทุเรนด้วยไม่ใช่ทุเลศ ถ้าเพื่อนมันเห็นผมว่าเริ่มเกมไปแล้ว1 นาทีมันต้องมาป่วนผมแน่เลยอารมณ์ประมาณนี้นะพอกูแกล้งมันไปไงมันบอกว่ากูลงแรงอยู่โทรมาทำไม อารมณ์ประมาณนี้ถ้ามันเห็นกูเริ่มเกมไปแล้ว1 นาทีมันก็จะโทรมาป่วนแน่นอน ใช่เลยเพื่อนกูมาเนี่ยแกล้งมาแกล้งกลับอยู่แล้ว ก็เหมือนผมกลัวครับ สมุดเวท แนะนำมันมีกันเกาะกันเวทให้อยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะออกตามที่มันแนะนำไปแล้วกัน ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยแก้อีกที โอ้โหตูทุบคีบก่อนดิโอ้ยข่วยเอ้ย เออ ก็ทุบไปหนึ่งทีดิขี้กระจายขี้กระจายขี้กระจาย ให้เลือดเลยให้เลือดเลย ทำไมผมเสีย first แล้วผมก็ไม่กลัวนะฮะ เสียไหมอ่ะ first อ่ะผมเสียไหมอ่ะฮะ <laughs> ผมเสีย first ไหมล่ะ พูดไว้ก่อนเลยนะเสีย first แล้วผมไม่กลัวนะฮะแล้วกูเสียไหม กูได้ first เฉย first time เฮ้สวิงกิ้ง วิ่งมาแล้วจังหวะนี้ก็พุ่งไปทุบหนึ่งทีโป้งปุ้ง ป้งป้งตัวตะกติตี หนียังมา ชาร์จหมัดชาร์จหมัดชาร์จหมัดแล้วพุ่งไปป้างตี หนียังหมาเอ้ามึงยังไม่หนีเหรอเฮ้ยใจมึงได้ว่ะ ใจมึงได้โอ้หนีหนี หนียังหมาดิครับ ก็ไปทุบโอ้ no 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 โอเค ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นเหลี่ยมว่ะเฮ้ยมันไม่กลับว่ะไอ้เหี้ยนี่มึงไม่กลับวะฮะ ฮะเกือบตายไปดิเกือบตายไปดิ จะให้กูเข้าไปเอามึงใช่ไหม ใช่ไหมฮะมึงเจ้าอย่างเงี้ยไหม ทุบหนึ่งทีปัง ปังห้าวห้าวไม่กลับห้าวนะ ห้าวนักนะ นี่ดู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 ทุบคลิปทุบคลิป ตูมหายเป็นแถบ หายเป็นแถบเลย สกัดเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันแรงชิบหายเลยนะฮะ ถ้ารู้จังหวะนะมันแรงมากเลยนะฮะ โอเค กลับไปชาร์จมาก่อนกูไปตั้งหลักว่าเฉยๆ เจอครึ่งหลอดดีครึ่งหลอดไปดี กูขอแล้วรักษาระยะห่างเพื่อชาร์จหมัดก่อนนะฮะ ชาร์จหมัดเสร็จแล้วเอาปะล่ะ เอาปะล่ะฮะ เอาปะล่ะ หาวดักเด้อ ทำไมวันนี้เกมมันนำยังวะเฮ้ย นี่มันเพิ่ง2 นาทีเองนะ2 นาที3 คิวแล้วโอ้ กากเกิน ถ้ากูออกเกาะเวทอยากจะรู้ว่ามึงจะมีจุดยืนมั้งมากไหม โอเคชิ้นแรกมาแล้วอะ ชิ้นแรกมาแล้วอะ ถ้ามันไม่ออกชิ้นไหนวะชิ้นเนี้ย มันน่าจะออกหรือเปล่า ไม่รู้อะกูเดามั่วเอา เพราะมันเขียนว่าตอบตัวแทงนะเลือดเราก็เยอะประมาณหนึ่งนะ ชาร์จหมัดรอเลย หนึ่งทีหนึ่งที อันแน่ ทีเปล่า เอ๊ะอันแน่อีกหนึ่งทีป้อง ไว้ชีวิตดีกว่าไหม พูดไปงั้นแหละไว้ชีวิตอะไม่ไว้ชีวิตหรอก ไก่ไม่น่าจะได้มีโอกาสนะฮะ ทำไมกูปากดีจังวะเฮ้ย ปากดีเหมือนใครบางคนอะ ไม่เอ่ยชื่อหรอก ชาร์จหมัด ชาร์จหมัดแล้วก็ ทุบไปหนึ่งทีโอ้ยแรงเกินอะโอ้ไก่ไก่ไก่ปังตายโป้ง โอ้ทำไมมันชิวจังอะทุกคน ไปทุบทีหนึ่งแล้วก็ตายหาไปเลย GM ควรจะ nerf สกัดลงนะฮะให้มันกากกว่าทูเลนแล้วกัน <laughs> nerf เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ nerf ตอนนี้ผมก็ยังไหว เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน กูชาร์จหมัดรอเลย มาเอากู ทุบไปหนึ่งทีอุ้ยเกือบตายดีไก่น้อยไก่น้อยเกือบตายเหรอฮะไก่น้อย มันเริ่มจะไก่ไม่น้อยละเริ่มเป็นไก่ที่โตเต็มวัยแล้วเหรอฮะมึงไก่โตเต็มวัยเหรอฮะฮะฮะ ไก่โตเต็มวัยอ่ะ มันไม่น่าใช่ไก่โตเต็มวัยนะมันน่าจะเป็นไก่ที่อายุประมาณไก่สัก ไก่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะไม่ใช่ไก่กลาง <laughs> ไม่ใช่ไก่โตเต็มวัย โอเคสมุด โง่ นี่คือผมได้พลังมาจากไอ้นี่นะฮะอัญมณีสีม่วงนะฮะ What the fuck? กูเริ่มบ้าแล้วล่ะ กากคีบเอาดิไม่ออกมากูกากคีบอะ ถ้าผมเป็นศัตรูอยู่แถวๆตรงนี้ก่อนนะฮะผมถึงจะชาร์จหมัดนะแต่มันจะเดินเข้ามาแล้วพูดว่าอาชูเปเฮนะ What the fuck? นะทุย มุกเคียอะไรกูเนี่ย อย่าบอกนะว่ามัน AFK ไปแล้ว ขอไปเดินไปเช็คก่อนอ้าวมันยังไม่ AFK ทุบไปหนึ่งทีโป้ง โอเค ไม่ต้องกด execute นะฮะ แล้วกูก็ไม่ตีคีปด้วย ตีหน่อยละกัน นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้จะแรงขนาดไหน ตูม อู้หายเป็นแถบเลย เกาะเวทต้องมาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะแห้งทีหลัง ไม่ยอมแพ้ว่ะ แค่นี้ก็ยอมแล้วเหรอฮะ แค่นี้ก็ยอมแล้วเหรอ เห็นนะทุบทีเดียวแตกอะตุ้มเหรอ เอฟเฟกต์ระเบิดตุ้ม เอ้า ชนะแล้วเหรอ เอ้าทำไมจบไวจังอะเฮ้ยเกม โอ้เมื่อกี้หลับไปแต่เนี่ย เมื่อกี้อยู่ตอนหน้าล็อบบี้นะทุกคน เมื่อกี้ผมตื่น ไม่ใช่ผมรู้สึกตัวตอนอยู่ในหน้าล็อบบี้นะฮะ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็อยู่ในเกมเลยนะฮะ อุ้ยตื่นมาก็ชนะเลย อู้ อะไรกัน ทำไมมันกากอย่างนี้วะ โอ้ยเนาะดูประวัติหน่อยดิ เทพเหรอ ชื่อเทพ โอ้ เทพคิวเลนทำไมไม่เอาคิวเลนมาเล่นน่ะ ฮะ เอาตูเลนมาเล่นทำไมอะฮะ เอกตาไปละกัน พอดีอะตอนนี้ก็ห้าวอะครับ ห้าวหัน วีล่า โปรไฟล์วีล่า ต้องกดก่อนนะครับผมถึงจะกดนะฮะ อีเล่นตัวมันเล่นตัว15วิว่ะ เดี๋ยวเจอฮะเล่นตัวเหรอ เนี่ยต้นไม้ไปตบดีไหมเอาต้นไม้ไปตบดีไหมถามใครวะ หรือว่าเจ้าล้อเลี้ยวไปตบดีไม่ได้เล่นนานแล้วล้อเลี้ยวนะไม่เป็นไรเอาต้นไม้ดีกว่า จะดีอะเปล่า ต้นไม้ดีเปล่า ต้นไม้ดีกว่า แปะต้นไม้แล้วกัน damage มันค่อนข้างแรงอยู่นะฮะ เอ้ยวีล่าโปรไฟล์วีล่าก็เล่นวีล่าจริงว่ะ ชิบหายละ มีสิทธิ์แพ้อยู่นะเหี้ย มีสิทธิ์แพ้อยู่นะ แต่เจอ skill ตบบ้องหู ตบบ้องหูมาอัดรวมกันที่เดียวแล้วก็จิ้มอ่ะ จิ้มจึกก็ไปเลย <laughs> กูเริ่มปัญญาอ่อนแล้ว ยิ่งเล่นเกมนานยิ่งปัญญาอ่อน ออกรองเท้าไอ้เหี้ยนี่เนี่ย skill ตบบ้องหู อุ้ยใช่ไอ้เหี้ยอัพติด skill ต้อง skill นี้ไอ้สัตว์กูอัพ skill โคตรเหี้ย ขอแทงก่อนละกัน
Turn it up a little bit.
จึก
Right there.
โอ้โอ้โอ้
If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back,
เฮ้ย เฮ้ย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 หิวหิวโซนะเนี่ยหิวโซ หิวโซ มา หมดแรงอะครับ
I used to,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  now I'm over
โอ้โห
grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you
โป้ง
I sing it softly in your ear and grab you
โป้ง
Keep me stuck inside your
โป้ง
your favorite tune. And
โป้ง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  ยันตีแล้วเหรอครับตีแล้วเหรอครับครับยันตีแล้วเหรอครับ เวลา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  แล้วก็กุ้งเข้าไป ตบบ้างหูไว้หนึ่งทีอ้าวมานาผมหมดครับโทษทีครับ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะมันยังไม่ออกฤทธิ์ นิ่งเหรอฮะนิ่งเหรอ คุณนิ่งเหรอ ตีไปหนึ่งที จิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็ตบบ้องหูไปหนึ่งทีเอ้ยหิวหิวหิวผมหิวครับผมหิวผมหิวครับหมอผมหิว ไม่มีตังค์กินข้าวครับหมอโทษทีละกัน ผมหิวครับผมหิวหมอ บอกหมอแล้วจะได้เรื่องได้ไงล่ะ อ๋อหิว หิวแล้วบอกหมอ ไปแล้ว หมอมีคนหิวอะหมอมีคนหิวหมอมีคนหิว โดนขี้เว้ยขี้ลอยจากอากาศตีไปตีไปตีไปตบบ้องหูหนึ่งทีก็ตีตีแล้วก็จิ้มไปหนึ่งที แล้วก็ พุ่งไปหาแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตบบ้องหูไป โอ้นอกูอึดจังวะ กูยืนยงคงกระพันเหรอวะเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตัวนี้มันยืนยงคงกระพันขนาดนี้ โดนกูตบบ้องหู เออหมอมีคนหิวอะหมอมีคนหิว กลัวแห้งอ่ะเออรีบออกเลยกลัวแห้งอ่ะ กลัวแห้งครับหมอผมกลัวแห้งกลัวแห้งครับหมอ หมอมีคนเจ็บครับหมอมีคนเจ็บครับหมอ หมอมีคนเจ็บหมอมีคนเจ็บหมอมีคนครึ่งหลอดหมอหมอมีคนครึ่งหลอดครับหมอ ช่วยดันให้ครับช่วยดันให้กลับไป แค่นี้ป้อมมันก็ตีกูแทบไม่ตายละ โอ้ยหมอมีคนหิวหมอ มีคนกดวิ่งเร็วมาหาครับหมอ หางอกินแป๊บ เดี๋ยวต่อไปจะออกดาบแดงนะฮะออกดาบแดงแล้วก็ออกอะไรต่อดี ออกดาบแดงแม่ง <laughs> ตบบ้องหูไปหนึ่งทีอ้าวหมอครับมีคนเจ็บครับหมอ หมอมีคนเจ็บครับหมอ หมอมีคนหนีอะหมอมีคนหนี หมอมีคนหนีอะ โป้งอุ้ยวืดหนึ่งทีวืดหนึ่งดอก โอ้ยเจ๊ ไปไหนอะครับพี่ไปไหนครับน้องสาวฮะน้องสาวไปไหนอะตบบ้องหูหนึ่งทีจิ้มไปหนึ่งทีเอาจิ้มวืด อ้าวอ้าวน้องตีผมแทบไม่เข้าเลยครับน้อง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 สู้พี่ไหวไหมเนี่ยน้องฮะน้องน้องสู้พี่ไหวไหมเนี่ย พี่ก็เริ่มตีน้องไม่เข้าละ น้องน้องว่า โอ้ ulti อะเปล่าเนี่ยทำไมเบาอย่างเงี้ย ulti หรือ skill หนึ่งครับน้องเบาเกิน เกาะเวทกูมายังวะเนี่ยทำไมเกาะเวทกูยังไม่มาสักทีวะ คิดว่าเสียเปรียบเหรอคิดว่าผมเสียเปรียบเหรอ เซอร์ไพรส์เลือดกลับมาเต็มใหม่ฮะเลือดแม่งขึ้นถี่มาก ตอนนี้กูคิดว่าดาบแดงมันถึงอันสมควรที่มันจะต้องมาแล้ว จิ้มไปหนึ่งทีดิ เอ้ยเจ็บไหมครับนะเจ็บไหมอะ ทำไม skill โดน creep อะครับจิ้มไปหนึ่งทีตบบ้องหูอีกหนึ่งที โอ้ยเนาะ เริ่มตีไม่เอาเริ่มตีไม่เข้าละ เฮตัดเลือดมาว่ะเฮ้ยฉลาดนะเนี่ย เฮแค่ตัดเลือดมาเหรอฮะตัดเลือดมาเหรอ โดนไปหนึ่ง combo จิ้มไปหนึ่งที ก็ตบบ้องหูแล้วก็พุ่งไปหา ulti โอ้โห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 โอ้ย ทำไม ยิ่งท้ายเกมยิ่งเบาอ่ะครับ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหนครับไปไหนไปกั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 นครับ โอเคผมไม่อยู่ก็ได้ เอ๊ะทำไมมันยิ่งเล่นยากขึ้นเรื่อยๆแค่เดี๋ยวเราจะได้เปรียบเดี๋ยวเราเสียเปรียบจังนั้น คุณหมอครับผมเสียเปรียบครับผมคุณหมอครับ เสียเปรียบอย่างยิ่งเลยครับคุณหมอ เอาปะล่ะเอาปะล่ะครับเอาปะล่ะครับน้องสาวปะล่ะน้องสาวปะล่ะ น้องสาวต้องการใช่ไหมครับน้องสาวน้องสาวต้องการใช่ไหมครับ ต้องการใช่ไหม ต้องการใช่ไหมครับต้องการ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 ใช่ไหมครับ โอเค หนีหนี รอฟอสขิงแม่ง เดี๋ยวออกฟอสเขตแม่งเลย ฟอสเขตก่อเกิดแม่งเลย นี่ นี่ดิ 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 เจอนี่หน่อย ลองชิมนี่หน่อย ไม่ใช่อาหารนะผมแตงโมหล่นจากท้องฟ้า เฮ้ยน้องห้าวอ่ะดาบแดงพี่มาพอดีอะน้อง น้องห้าวอะฮะ น้อง น้องห้าวเหรอ น้องห้าว โอ้ยเจ็บไปดิ
I'm sorry if I
เริ่มไม่ไหวละ ไอชิ้นนี้ต้องขายทิ้งนะคะแล้วออกเป็นฟอสเขตแทน ฟอสเขตกูอยู่ไหนวะ จอกฟอสเขตดีไหม กูถามใครอ่ะฮะ ดีลาได้ด้วย หนีไงเพราะหนีไงถึงออกฟอสเขตไง หนีไง นี่หนุ่มหนับหนุ่มหนับ ตบบ้องหู น้อง น้องไหวป่ะน่ะ ไหวอ่ะป่ะน้อง น้องไหวป่ะ น้องไหวป่ะ เข้าไปน้องเข้าไป พี่ยินยงคงกระพันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมป้อมตีไม่เข้าเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลย ว้าว เนี่ยตอบโต้แทงมาแล้วว่าเฮ้ยนี่เล่นเก่งเอ้ยนี่เล่นเก่งนะเนี่ย โอ้โหเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย โป้ง โป้ง ตีไม่เข้าอยู่ดีครับน้อง ตีเข้าแต่ผมก็ยังมีอติครับฟอสเกตกูมาละ เดี๋ยวน้องไม่ได้เกิดครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวน้องไม่ได้เกิดแน่ครับไม่ใช่ครับแน่ดิ
So pardon my manners. I hope you'll understand that I'll be here. Not there in the kitchen with the girl who's always
มีท่าเต้นเนาะปะเนี่ย เต้นโชว์หนึ่งทีดูท่าดูท่าดูท่าน้องน้องเห็นท่าพี่ไปน้อง ปะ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  ปะปะ ตบบ้องหูไปหนึ่งจิ้มไปหนึ่งทีตบบ้องหูจิ้ม จิ้ม Oh no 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 oh no เป็นบ้าไปละน้องเอาปะล่ะ โอเคโอเคโอเคน้องเขาเริ่มแรงแล้วน้องเขาจะมาละ แล้วซึ่ง damage ผมก็ไม่พอต่อการที่จะจบน้องเขาได้นะคะชุดเดียวไม่ตายว่าง่ายๆอย่างนั้น แต่ด้วยความยิงยงคงกระพันของผมนั้นจะจบเขาเอง What's inside เออไปไปไปวิ่งวิ่งโอ้ โห no ก็เต้นต่อ ประเด็นคือว่านะฮะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเราจะจบน้องเขายังไง แล้วดูเขามาชุดเดียวเราเกือบหายอะเปล่า เกือบหายอะเปล่า เกือบหาย เกือบหายอะเปล่า โอเค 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 บอกใครรู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยเสียใจ
What? What the fuck?
ห้าวเองนะครับน้อง มันจบแล้วครับ ผมบอกแค่นี้แหละ มันจบแล้ว เดี๋ยวต้นไม้จบป้อมดิ ต้นไม้ ยอมแพ้ป่ะเนี่ย คลิปจบได้ไหมอะ เอ้า คลิปแค่นี้ก็ไม่จบแล้วเหรอ เอ้ย จบว่ะ เฮ้ย ไปแล้ว เอ้า ไม่จบอ่ะคลิป โอ้โห ต้องถึงมือว่ะ ก็โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วย ไม่พอใจ dislike ได้นะเพื่อน 22 นาที โอเคทุกคนก็ไปแล้วนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย
Fuck you, fuck you.